Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision? Vision, vision.
โรงเรียนบ้านน้ำพ่น ตั้งอยู่ ณ เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านน้ำพ่น ตำบลน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี บนเนื้อที่ สิบหก ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านน้ำพ่นหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สี่ หมู่ที่แปด บ้านเลาหมู่ที่สอง บ้านหนองแสงสร้อยหมู่ที่เจ็ด และบ้านดงบัง ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านน้ำพ่น เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์พิสมัยสิมศรีพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายผู้สอน จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย อัตลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมนำจิตอาสา เอกลักษณ์ ไหว้งาม ยิ้มสวย การประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนบ้านน้ำพ่น โรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีการประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนประกาศใช้ค่าเป้าหมายการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ การกำหนดค่าเป้าหมายการประกันคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ภายใต้การดำเนินโครงการการพัฒนาการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย โดยดำเนินกิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมศิลปะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ และสร้างสมาธิให้กับเด็ก ตลอดจนการส่งเสริมครูผู้สอนให้สามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนและครอบคลุมทั้งระดับชั้น มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี โรงเรียนมีกระบวนการบริหารและการจัดการหลักสูตรครอบคลุมทั้งสี่ด้าน จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ตลอดจนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่เอื้อต่อการพัฒนาเด็ก และให้บริการด้านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่สนับสนุนการจัดประสบการณ์ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ภายใต้การดำเนินโครงการ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โครงการโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผ่านกิจกรรมการพัฒนาห้องเรียนอย่างครอบคลุม โครงการพัฒนาบุคลากรระดับปฐมวัย และโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี โรงเรียนบ้านน้ำพ่น จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ประเมินพัฒนาการ ตามสภาพจริง และนำผลประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และการพัฒนาเด็ก ภายใต้การดำเนินโครงการ โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนการสอน การกำหนดค่าเป้าหมายการประกันคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี ผลสัมฤทธิ์ด้านวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนบ้านน้ำพ่นให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ มีความสามารถในการวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านน้ำพ่น ส่งเสริมผู้เรียนด้านการมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย และมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ภายใต้การดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ตามโครงสร้างการบริหารงานของฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคลากร และฝ่ายบริหารทั่วไป ตลอดจนอาศัยความร่วมมือระหว่างครู ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านน้ำพ่น มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี โรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจน มีระบบบริหารการจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการ ที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้อย่างครอบคลุมและหลากหลาย ภายใต้การดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของสถานศึกษา และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีค่าเป้าหมายอยู่ในระดับดี โรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ภายใต้การดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ตามโครงสร้างการบริหารงานของฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคลากร และฝ่ายบริหารทั่วไป นอกจากการกำหนดค่าเป้าหมายในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทั้งในระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว โรงเรียนบ้านน้ำพ่น มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ได้กำหนดค่าเป้าหมายในระดับดี และดำเนินการตามโครงการที่สถานศึกษากำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อเป็นการประกันและให้คำมั่นสัญญาในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำพ่นอย่างมีคุณภาพ ตามเกณฑ์และมาตรฐานที่เป็นสากล และเป็นการจัดการศึกษาที่มีความหมายสำหรับนักเรียนสืบไป